เนี่ยมันอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะ มันอยู่ฝั่งนี้แล้ว พี่อะรับรองว่าพี่ถ่ายรูปมันได้แล้วจะดูก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวพี่เอาเก้าอี้ออกก่อนนะเดี๋ยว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 เฮ้ยอย่าตกท่อกันล่ะ
อย่าให้อะไรลงไปนะพี่
ช่วง ช่วงช่วงที่แบบว่าจับช่วงที่จับรอถ่ายรูปนะก็ตักไขมันไปพลางๆมันก็โผล่มาก็รีบกดถ่ายรูปเลยมาเลยพี่พี่ต้องตักไขมัน
จะเจอควายสองตัวแล้วนะ
ไปเฮ้ยพี่อะกว่าจะถ่ายรูปมันได้นะ
พี่มันต้อนต้อนแล้วลงไปสามรอบแล้วพี่
ตอน มันว่ายน้ำดำน้ำได้นานเปล่าก็ไม่รู้มันหายไปนานมากเลยอะ
เจอมันตรงไหนครับ
ตอนเมื่อวานเจอในห้องน้ำ
มันอยู่ในชักโครกพี่
แล้วก็พอวันเนี้ยให้เขามาดูดซ่วมก็เลยเจอมันในถัง
ครับ
ก็ดูไอ้แห้งอ่ะ
อึ
ตอนแรกมันชักโครกเขาบอกแห้งไม่ได้
นี่
แล้วเรามันมันมัน
พี่แห้งแล้ว
นี่น้องขาเนี่ยหัวมันเนี่ยกว่าพี่จะถ่ายได้เนี่ยพี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ส่งแบบไลน์เลยให้ก็ได้นะ
มันไปตรงทางอื่นไหม อ๋อครับ
เออ
มาตรงนี้เลยไปตรงนี้
แล้วมันท่อนี่มันไปทางอื่นได้อีกไหม
นี่ไงคะท่อครั้งเนี้ยมันจะออกนอกบ้านแล้วพี่กำลังจะหาอะไรมากั้นน่ะเขาบอกต้องมีตะแกรงกั้นกั้นสัตว์เลื้อยคลานเข้าบ้านใช่ป่ะ
เอ่อพี่ครับมันตอนมันลงเนี่ยมันลงมาจาก
จ้ะ มันมาทางนี้มันมันมาจากทางมันมาจากท่อใหญ่นี้จ้ะท่อเนี้ยท่อเนี้ยมาจากสาธารณะวันมีวันหนึ่งฝนตกใช่ป่ะวันรุ่งขึ้นอ่ะ
ชักโครก
มันก็คงเข้ามาทางท่อเนี้ยทางซ้ายมือเนี้ยแล้วมันก็เข้าท่อนั้นไปแล้วมันก็ไปอยู่ฝั่งนู้นขึ้นชักโครก
มันก็หาทางออกเหมือนกันนะ
มันก็ออกไม่ได้เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตอนนี้มันอยู่ฝั่งนู้น
อันนั้นน่าจะบอกเหมือนกันนะพี่ ไม่แน่ใจมีไหม
กลัวขึ้นไปทางนู้นว่ะ
ขึ้นที่เคยเจอก็คือในชักโครก
หักแล้วอันหนึ่งเจ๊หักแล้ว
ลองดูในชักโครกไหมที่ชักโครก
ดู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 
เฮ้ยขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปของพรีเซนเตอร์หน่อย
มันลำบาก
อยู่นิ่งๆหน่อยเดี๋ยวพรีเซนเตอร์อะ
จับหางจับหางไว้หางมันสะบัด
ลุกทำท่าทำท่าไอ้น้องทำท่าแลบลิ้น
ทำท่าหล่อๆหน่อยดิหนึ่งสองสาม
น้องทำท่าแลบลิ้น
เอามือจับอีกมือจับไว้ดิจับหางไว้ดิมันก็สะบัดดิ
ไอไอเบนซ์ไออย่าทำยากท่าอยากกินนะเว้ย
มึงเอาสองมือไป
นี่ตัวปัญหาเลย
ไอ้น้องน้องทำท่าแลบลิ้นดิ
ไม่เอา เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวมือผม
เดี๋ยวทำไงถึงจับได้อะ